ยังไงเจอเนี่ยสำเร็จกับล้มเหลวอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงต้องเจอแล้วสองดู แต่เมื่อไหร่ล้มเหลวท่านอย่าหยุด ทำไป ให้มันเกิดชำนิชำนาญไอ้คำล้มเหลวนั้นเป็นครูสอน มันเป็นครูสอนเรา คิดแบบเป็น mindset แบบ growth mindset คน growth mindset เขาคิดว่าการล้มเหลวเนี่ยคือเป็นครูสอน เป็นการเพิ่มทักษะให้เราเก่งขึ้น นี่ผมบอกไง เราต้องออกมาไลฟ์สด จาก 1,000 ผู้ติดตามให้มันครบ 10,000 ให้มีความทักษะให้มีความคิดชำนิชำนาญไงนะจาก 1,000 ถึง 10,000 จะเจอเหตุการณ์เยอะเลย คนดูมันน้อย คนดูข้างนอกมันน้อยจัง <laughs> จะเจอหมด แล้วเผลอในห้องเหลือ 2-3 คนมี บางทีก็ไม่มีสักคนเหลือศูนย์คุยคนเดียวเนี่ยต้องเจอเหตุการณ์นี้ นะใครออกมาไลฟ์สดไม่เจอ มีคนอยู่ในห้องศูนย์เนี่ยนั่นไม่ใช่นะ ต้องเจอไม่มีคนดูเลย ไม่มีคนอยู่ในห้องเป็นศูนย์ก่อน มันต้องผ่านตรงนี้ไปก่อน นะใครที่ออกมาไลฟ์สด